มาฮะทุนน้อย100ตัวละครกับกาชาพาเกลืออีกแล้วฮะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอาจจะช้าไปหรือว่าอาจจะเร็วไปหน่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้แต่ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ไป นิดหน่อยแล้วกันเนาะ นิดหน่อยฮะไม่มีอะไรมากน่าจะมาอยู่นะ ขนาดนี้พี่ผมเปิดในวันที่19เดือน4 5:18 น.ลูกะลูกะ ลูกะ ลูกะ ท่านผู้ชมเคยรู้สึกหงุดหงิดอะไรบ้างไหมฮะแบบว่า เหมือนเรา ขาดอะไรไปสักอย่างแล้ว เราไม่ได้ฮะมันเปิดมาเจอทุกวันแล้วมันปล่อยผ่านไม่ได้ฮะท่านผู้ชม ยังไงก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยด้วยนะฮะอยู่กับผมกับ Cat Order แล้ววันนี้ ผมจะ จ้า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  โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่กับผมครับ Cat Order นั่นเองฮะแล้วก็ขอให้ท่านแมวทุกท่านจงเจริญนะฮะโอเควันนี้อยู่กับเกม Princess Connect Re:dive ฮะแล้วทีนี้ ก็มันรู้สึก ไม่ต้องอธิบายมากครับมันรู้สึกขวางหูขวางตามากตอนนี้ นะฮะผมรู้สึก ใจหนึ่งก็อยากจะไปต่อ หรือใจหนึ่งก็จะพอเท่านี้นะ มาฮะทุนน้อย100ตัวละครกับกาชาพาเกลืออีกแล้วฮะท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอาจจะช้าไปหรือว่าอาจจะเร็วไปหน่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้แต่ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ รับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ไป นิดหน่อยแล้วกันเนาะ นิดหน่อยฮะไม่มีอะไรมากน่าจะมาอยู่นะ ขนาดนี้พี่ผมเปิดในวันที่19เดือน4 5:18 น.ลูกะลูกะ ลูกะ ลูกะ
素敵な仲間が増えますよ。
ขาวเนียนอย่างกับผงซักฟอกเลยทีเดียวเชียว ทุนน้อย100ตัวละครนะฮะท่านผู้ชม ทุนน้อย100ตัวละครจริง มันยากขนาดนั้นเลยอะตัวนี้ฮะ มันจะ อะไรขนาดนั้น ทุนน้อย100ตัวละคร เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมมาเปิดคุณ ผมขอไปสะสางคดีของวันนี้ก่อนนะฮะ โอเค ผมขอไปสะสางคดีวันนี้ก่อน นะ เดี๋ยวผมกลับมาจัดการคุณแน่นอน แต่ก่อนอื่นนั้นขอไปจัดการคดีที่เหลือก่อนนะฮะว่ามันยังค้างคาอะไรอยู่ นะฮะโอเคกัดเวทหน่อยแล้วก็ เวท ขอไปจัดการคดีก่อน <laughs> มันรู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้สิมันขาดอะไรไปตัวหนึ่งนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า เห็นแล้วหงุดหงิดไงไม่รู้สิ ด่านนี้ก็น่าจะผ่านแล้วฮะเพราะว่าหลังจากเมื่อวานเนาะที่เราลงไป เราไม่ผ่านนั่นเองฮะด่านนี้ก็น่าจะชิวๆ แต่อี ฟันไปหนึ่งที สวย หวดได้ไหม หวดได้นะ อย่าเสียเยอะ วันละชั้นก็พอ
私に任せて。
โอเคได้ฮิวลิ่งอยู่ หวดหน่อยจ้า กุจีกุจี ปิ้ว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าหายเฮ้ยโอเค ยังดีที่ไปต่อ หวดหน่อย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 หวดก่อนหวดก่อน โอเค ตายไปหนึ่งตัวเหลือตัวเดียวเอ้า ตัวนี้ยังจะตายไปอีก โอเคเป็นเซตฮาร์ดเป็นของเราฮะ โชคดีที่ยังอยู่
嬉しそうに見えない。
แต่มันขัดใจจริงๆนะท่านผู้ชมมันเปิดมาแล้วมันแบบ ทำไมยังไม่ได้อีกวะ ได้มาเป็นในคอลเลกชันมันก็น่าจะดีนะ ไหน ลองกลับมาดูใหม่สิ ว่าจะได้ไหม
特定の条件を達成すると報酬 がもらえますよ。
Princess Heart เราก็ได้มาแล้ว
頑張りましょう。
โอเคได้เพิ่มมาอีก50แล้วทีนี้ ก็จะได้จากเนื้อเรื่องพิเศษ ตรงไหนเนี่ยเนื้อเรื่องพิเศษ Twilight Breaker เหรอ ไม่ใช่หอคอยดูหน้าสิ หอคอยดูหน้าหอคอยดูหน้าโอเค ชั้นที่60ภาพ แล้วก็ได้เพิ่มมาอีก70นะ แล้วทีนี้เราก็ จะกลับไปเผาผลาญแคลอรี่ <laughs> มันได้ยากขนาดนั้นเลยอ่ะ ลูกะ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  โอ้โห น่าเกลียดมากทำไมผมไม่รู้จักห้ามใจตัวเองเลยวะ คือถ้ามันยังมีทองติดมาสัก3แผ่น4แผ่นเนี่ย ไม่ซีเรียสเลยนะ ท่านผู้ชมฮะถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เหลือ800ปั๊บ โอ้โห ไม่มีโหลดเลยทำไมมันได้ยากจัง ไม่เข้าใจเอาซะเลยตัวนี้ ออกไหม โอ้โห นิ่งกิ๊บ พอไหม คิดว่าพอไหมฮะ คิดว่าพอเหรอ คนอย่าง Cat Order นะ มันก็ต้องไปสอสิครับ ลุกกลับ โอ้ทำไมมันได้ยากเงี้ย ไอ้ภาพมันเล่านะผู้ชมมัน ออกยาก ออกยากจัง เฮ้ย เฮ้ยอี ขอยมา What What the fuck ทำไมเป็น challenge น่ะ อะไรวะ ทำไมเป็น
大好きな兄ちゃんのために。
challenge ครับ
みそぎね、本当の兄ちゃんができ。
ไหนลองเล่าให้ฟังสิ ทำไมมันออกมาเป็น challenge ได้ ในเมื่อตู้นี้เป็น rate ลูกกะ แต่ทำไมมันออกมาเป็น challenge งงในงง ดีเว้ย ท่านผู้ชมผม หงุดหงิดจริงว่ะ มันต้องได้อีกสักหน่อยสินะ มันต้องได้อีกสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะลองออกมาทะเลถลายสักนิดนึงนะ แล้วทีนี้เราก็จะย้อนกลับไปหาเธออีกครั้งหนึ่งนะฮะ หงุดหงิดจริงๆเลย โอ้ยทำไมไม่ได้ หมดไป 3,000 แขนก็ไม่ได้จับ โธ่ มา หาเพชรอีกสักนิดนึง น่าจะได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ฟาร์มเพชรนิดนึง นี่ฟาร์มเพชรเข้าไป40 20 20 มา น่าจะได้ทีหนึ่งนะ ทีสุดท้ายแล้วฮะท่านผู้ชม ออกยากอะ ใครได้แล้วบ้างเนี่ย ออกยากไปปะ เนี่ย ตัวเดียวเนี่ยแต่ทำไมมันออกยากขนาดนี้ คริสติน่ายังไม่ออกยากขนาดนี้เลยเนี่ยเล่นตัวจังเลยเธอ <laughs> โอ้ยขาวจริงครับพอฮะไปต่อไม่ไหวแล้ว หมด ว่าจะเก็บเพชรไว้ตัวละครตู้หน้าตู้นี้ก็ไม่ได้สักที
主様、
พอดีฮะเอามาซื้อนี้
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
คริสติน่า อีก 21 อ่ะโอเคคริสติน่า5ดาวพอดี ผมนี่ แย่จริงเลยนะฮะ กว่าจะได้แต่มันออกยากไปว่า ออกยากกว่าตู้คริสติน่าอีกอะท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ เซ็งว่ะ บ๊ายบายผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวบาย